นี่ตอนนี้ก็นะ ก็รอนะจ๊ะ รอพิธีเปิดเราของเราเสร็จแล้วก็ไปแล้วค่ะ อยู่อันดับเจ็ดนะลุงนะอยู่ลู่เจ็ดลายเจ็ด โมโตหนึ่ง
ไปเต้นนี่เลยนะครับ
สวัสดีครับ วันนี้วันแข่งสนามสามนะจ๊ะ
ครับระวังหน่อยนะครับ
เดี๋ยวนาจะได้ขึ้นเกียรติแล้ว
ลูกเรายังชื้นๆหน่อยๆนะครับ
ไปแล้วลูกสาวพ่อไปแล้ว
โมเข้าสองนะให้เกตหนึ่งเข้าเข้านะลูกให้ท่านแนะนำนักกีฬานะครับไปหน้า
ตานานแล้ว
เปิดประตูที่สองมาครับ
ไปรุ้นมาแล้วไม่ยอมฟังวะเนี่ย
เปิดออกไปนะครับ
ถ่ายก็ไม่เห็นอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยไปเลยไปเลยไปเลย แชมเปญแชมเปญ ดูดิ
ครับสำหรับรุ่น
หนึ่ง
เจ็ดถึงแปดปีหญิงนะครับ
สอง สามสี่ห้าอ่ะ
หนึ่งหนึ่งศูนย์แปดนะครับได้แก่
จุดห้าโอเคลูกเก่งแล้วเก่งแล้ว รอบนี้โมโตสามแล้วนะอันนา สู้ๆนะลูกนะ สองโมโตที่ผ่านมาทำดีมาก ได้ที่สามกับที่สี่ สุดยอดเดี๋ยวรอดูรอบนี้นะโมโตสามเอาแถวหนึ่งไปแล้วเหลือแถวที่สอง
ครับหญิงนะครับ
อันนาเชื่อว่าต้องทำได้นะลูกนะ เดี๋ยวเราไปนะ
จะเป็นรุ่น เจ็ดถึงแปด ปีหญิงนะครับ โมโตที่สามนะครับกำลังจะปล่อยตัวลงมาครับปุณณิกาสุริยวงศ์ครับบ้านเรียนกีฬาที่คำพรเตรียมตาวันแลบทูวินระวิศราครับยาเพชรโรงเรียนแพรกษาวิเทศศึกษาลินลดารัตน้ำหินนะครับ ซี เค Racing Thailand Team นรินทร์รัตน์ภวะบวรเกียรตินะครับโปรเจกต์ บี โคราชวัชราวลีชินสา Belief เก้าเก้าเก้า Racing Team ครับและรินนราสุขประสาทครับวันแลบทูวิน
มาดูกันที่หนึ่งหนึ่งศูนย์เจ็ดครับวัชราวรีชินสาจากวิลิฟเก้าเก้าเก้า Racing Team ครับโมโตที่หนึ่งและที่สองเธอทำได้ดีครับตอนนี้ปล่อยตัวออกมาแล้วท่านผู้ชมครับโอ้โหโค้งหนึ่งไม่ไม่มีใครยอมใครไม่มีใครยอมใครเดี๋ยวขอดูอีกนิดชัดเจนอีกหน่อยมาดูกันก่อนครับผ่านโค้งเอาละครับเกิดอะไรขึ้นในสนามเอาไปเกี่ยวกันเองโอ้โหเกมเปลี่ยนทันทีท่านผู้ชมครับจากที่หนึ่งและที่สองอยู่ดีๆตอนนี้เกมเปลี่ยนไปแล้ว มาแล้วครับวัชราวรีชินสาเอ้าขยับสับเปลี่ยนกันระหว่างลิน ลินลดารัตน์น้ำหินกับวัชราวรีครับโอ้โห ครับตำแหน่งเปลี่ยนทุกๆหนึ่งวินาทีครับ
เสียงผู้ปกครองในเชียร์กันสนั่นลั่นสนาม Bmx แห่งนี้เลยนะครับ
เริ่มชัดเจนยิ่งขึ้นครับเมื่อผ่านโค้งสามวัชราวรีชินสาจากวิลิฟเก้าเก้าเก้า Racing Team ครับ และเธอก็ทะยานเข้าเส้นชัยครับ
ตามมาด้วยหนึ่งหนึ่งศูนย์สองนะครับลวิศรายาเพชรนะครับ